เป็นภาพเก่าค่ะ เป็นภาพในกองละครนานแล้วค่ะ
เห็นว่ามีไปเชียงใหม่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมีคนมาดีเออเห็นแบบไป warm up แล้วไปแบบนั่งตักหรือไปอะไรยังไงกัน
เอ่อ ไป warm up ไปจริงๆค่ะ แล้วก็ไปกันหลายๆคนนะคะ ก็มีทั้งผู้จัดการเมย์แล้วก็มีดาราหลายคน มีพี่ออย พี่ดัง มีพี่เอสุภาชัยนะคะ แล้วก็เอ่อ <coughs> เพื่อนกลุ่มเพื่อนผู้หญิงด้วยอะค่ะ ก็คือไปกันหลายคนค่ะ แล้วก็เป็นข่าวกันแค่สองคน เรื่องเกยตักนี่ไม่มีอยู่แล้วค่ะ เขียนเวอร์เกินไปนะคะ แล้วก็ต่อให้เป็นแฟนกันเมย์ก็ไม่เคยเกยตักนะคะ เพราะมันไม่ใช่สไตล์เมย์ค่ะ
อืม
เป็นเพื่อนค่ะ เป็นเพื่อนค่ะ
ก็เรียกได้ว่าวันนั้นก็คือไปเที่ยวอะไรอย่างงี้กันเฉยๆไม่มีไม่มีการ
ใช่ ไม่มีไม่มี
อะไร
ไม่มีเลยค่ะ เกยตักค่ะ ถ้ามีเอาหลักฐานมาเลยค่ะ มันไม่มี
เขามีมาจีบมายับยับเราบ้างไหมอะ
เอออ้วนเขาก็เป็นเป็นเพื่อนที่ nice คนหนึ่งที่คือสนิทกับคนง่ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีเพื่อนเยอะอะค่ะ ก็ก็คือเป็นเพื่อนกันค่ะ
แต่ไม่มีคุยกันนอกรอบว่าแบบเกินกว่าเพื่อนพิเศษกว่าคนอื่นสนิทกว่าคนอื่น
คือก็จะมีแบบว่าไปเที่ยวไปอะไรด้วยกันบ้าง เพราะว่ากลุ่มแก๊งเขาก็มีหลายคนนะ มีเชน มีนาน่า มีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือกลุ่มนั้นก็สนุกดี เราก็มีไปจอยบ้างในบางครั้งค่ะ
มีโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์หรือเปล่า
คิดว่าไม่มีนะคะ ค่ะ ไม่มี
อ่านอกจากหนุ่มอ้วนยังมีเหมือนแบบมีข่าวว่าเราคบสาวหล่อที่ชื่ออี
อ๋อ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ยังชอบผู้ชายอยู่นะคะ
เออแต่มันมีเพื่อนที่เป็นสาวหล่อชื่ออีกอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ก็ เอ่อ เพื่อนของเอมี่ค่ะ รู้สึกว่าอีกนี่จะเป็นเพื่อนเอมี่ค่ะ ก็เคยเจอกันครั้งเดียวค่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ เป็นเพื่อนกันค่ะ
แล้วกับภาพหลุดไพ่กับโยล่ะคะเห็นบ้างหรือยังเอ่ย
โย พี่โยเหรอคะเขาสนิทกันค่ะ
ใช่
เป็นเพื่อนกันค่ะ
อืมเท่ากับเขาสนิทกันมานานแล้ว
เอ่อ ก็รู้จัก คือ คือเขาก็รู้จักกันมานานแล้วค่ะ เป็นเพื่อนกัน
อืมไม่ได้มีอะไรก็แบบไปตามภาษาเพื่อน
ใช่ค่ะ ก็ ก็ ก็คือช่วงนี้มันมีข่าวแบบนี้เยอะมากเลย
อืม
ขอ ขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่าเมย์ยังโสดนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงเปิดโอกาสให้ตัวเองละกัน ก็ ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตัดสินว่าจะมีแฟนกับใครหรืออะไรยังไง ก็ขอใช้เวลากับตอนนี้เปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะ แต่ว่ากับอ้วนนี่ไม่มีแน่นอนค่ะ เป็นเพื่อนกันค่ะ
ค่ะพี่เมย์ค่ะแต่พอโสดก็แบบมีข่าวแบบเพื่อนก็มีทั้งฮอตทั้งผู้ชายทั้งอะไรอย่างนี้
ไม่ได้สวยขนาดนั้น ไม่ได้ฮอตขนาดนั้น ก็ ก็มีเข้ามาคุยบ้างอะค่ะ แต่ว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลาค่ะ ก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ไม่ชัวร์เราก็จะไม่พูดคำว่าแฟนเด็ดขาด ไม่มีหลุดออกจากปากเมย์แน่นอน
แล้วมีใครที่คะแนนนำโด่งบ้างแล้วหรือยังช่วงนี้
ยังไม่มีเลย ก็คือก็มีคุยคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดมันมันโดนจริงๆแล้วมันใช่จริงๆ คือไม่บังไม่ปิดบังอยู่แล้วบอกอยู่แล้วค่ะ
อืม
ค่ะพี่เมย์ค่ะขอย้อนกลับไปช่วงภาพหลุดกับอ้วนอีกนิดนึง เพราะว่าตรงที่สนามบินก็มีคนเห็นว่าเออ เราแบบนั่งซ การจับมือกันไปเพื่อย้ำความความสัมพันธ์ว่าเอออาจจะเกินเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าซบกันคงไม่อะค่ะแต่นั่งข้างกันอาจจะมีค่ะแล้วก็เอ่อไฟที่กลับมีดาราอีกอีกนะคะไม่ได้มีแค่นี้แล้วกันถ้าเกิดว่านั่งไปจริงๆจะต้องเห็นมีดาราอีกหลายคนนะคะค่ะ
คิดว่าข่าวนี้มันออกมาได้ยังไง
ก็เป็นเรื่องปกติอะค่ะเพราะว่าเราเป็นกระแสกันมาตั้งแต่ถ่ายละครแล้วแล้วก็ แล้วก็เป็นเพื่อนกันด้วยแล้วก็ไปเที่ยวกันมันก็ก็มีหลายๆคนนะคะฉะนั้นคนก็จะต้องจับตามองเป็นเรื่องธรรมดาเฉยๆค่ะ
ตอนนั้นไปทำงานไปถ่ายละครหรือว่าอะไรคะ
ไปทำงานค่ะไปอีเวนต์แล้วก็เลยแวะไปเออเขาอยู่กันเรามีบีบีกันอยู่แล้วทุกคนก็ส่งหากันไปดูในอินสตาแกรมพี่ดังก็ได้มีหลายคนเลยค่ะ
อย่างภาพกับอ้วนออกมานี่คือเป็นถ่ายในกองละคร
เป็นภาพถ่ายในกองละครค่ะที่บอกว่าภาพบนเตียงเนี่ยบนเตียงนี่มีทั้งช่างแต่งหน้าทั้งพี่ป้องณวัฒน์ทั้งอะไรมีมีหลายคนมากเลยค่ะ
มีโกรธมีเซ็งอะไรอย่างงี้บ้างไหมเพราะแบบเคยตักกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เมย์จะบอกให้ว่าวิธีการแสดงความรักของเมย์กับแฟนถ้าจะมีแฟนก็ไม่เคยต่างกันนะคะมันไม่ใช่สไตล์เมย์ ไม่ใช่แน่นอน
ก็จะมีแววอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋ออันนั้นเราเราเซตกันเองเราถ่ายเล่นกันในกองอะค่ะมันมีเยอะอะค่ะค่ะ
เจก็สรุปเลยว่าคือตอนนี้โสดแน่นอนไม่มีใคร
โสดค่ะยังโสดอยู่นะคะ